สวัสดีนักเรียนม .หก ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีพวกเราเนาะวันนี้ก็นะคะเป็นในเรื่องของการนำกระแสประสาทนะคะ ซึ่งครูก็จะต่อเนื่องกันมาจากเรื่องที่เราได้เรียนในเรื่องของการเกิดกระแสกระแสประสาทไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ การเกิดกระแสประสาทที่เราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นการศึกษาในช่วงของการเปลี่ยนแปลงกระแสประสาทที่บริเวณเยื่อหุ้มของเซลล์ประสาทในแต่ละระยะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ เราเรียนในเรื่องของการเกิด ซึ่งเราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงของกระแสประสาท สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยกันทั้งหมดใน ห้า ระยะนะคะ ประกอบไปด้วยตั้งแต่ resting state depolarization นะคะ repolarization นะคะ แล้วก็ไป hyperpolarization หรือระยะ threshold นะคะ จนกลับไปสู่ในระยะของ resting state อีกครั้ง ซึ่งตรงนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงของค่าความต่างศักย์ของกระแสประสาททั้งหมดเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เราได้เข้าใจจุดเริ่มต้นว่าไอออนนะคะ ระหว่างโซเดียมกับโพแทสเซียมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็จะเป็นการส่งของกระแสประสาทไปเรื่อยๆ หรืออีกอันนึงเราจะเรียกว่าเป็นการนำกระแสประสาทไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนเรื่องของการนำกระแสประสาทนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือควบคู่กับสไลด์ของครูไปด้วยเลยนะคะ ในหนังสือในหน้า สิบแปด นะคะ ครูจะขออธิบายแยกไปด้วยกันสองเรื่องนะคะ อ่านักเรียนดูสไลด์นี้นะคะ สไลด์ที่ครูเป็นภาพขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของเซลล์ประสาทใช่ไหมคะ ซึ่งมีองค์ประกอบของเซลล์ประสาททั้งหมดเราเรียนกันมาแล้วนะคะ องค์ประกอบที่ประกอบไปด้วยส่วนของที่เป็น cell body นะคะ กับส่วนที่เป็น ใยประสาทซึ่งมีด้วยกันเป็นเดนไดรต์กับเอ็กซอนนะคะะถ้าใครจำไม่ได้ทวนภาพนี้ไปพร้อมกันนะคะ ในส่วนของ cell body ก็แน่นอนนะคะ เป็นส่วนสำคัญที่ประกอบไปด้วยอะไรคะนิวเคลียสนะคะนิวเคลียสแล้วก็มีองค์ประกอบข้างในที่มีส่วนสำคัญต่อการควบคุมการถ่ายทอดกระแสประสาททั้งหมดนะคะอ่านักเรียนดูจากภาพนี้นะคะ แล้วเราทวนไปพร้อมกันเนาะมีส่วนของ cell body นะคะ รอบๆ cell body ก็เป็นใยประสาทที่เป็นใยประสาทในลักษณะที่เป็นขนาดเล็กสั้นๆ แต่มีด้วยกันหลากหลายใยนะคะ เราตรงนี้เราเรียกว่าใยประสาทที่ชื่อว่าเดนไดรต์นะคะ ในขณะที่ใยประสาทอีกส่วนหนึ่งซึ่งต่อไปจากส่วนของ cell body นะคะผู้ไปสัมผัสกับเซลล์ประสาทตัวอื่นๆนะคะ ตรงนี้เป็นเซลล์ประสาทเป็นใยประสาทอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าเอ็กซอนนะคะ ส่วนสำคัญของเอ็กซอนก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือมีส่วนที่เป็นเยื่อไมลินหุ้มใช่ไหมคะ เยื่อไมลินเป็นเยื่อที่เป็นสารประกอบจำพวกไขมันอยู่ร่วมกันกับเซลล์ชวานเนาะนะคะหุ้มบริเวณนี้เรียนกันมาหมดแล้วนะคะ และก็ส่วนสำคัญก็คือในระหว่างส่วนของช่วงเยื่อไมลินนะคะ ก็จะมีบางช่วงที่ไม่มีไมลินหุ้มนะคะ เราเรียกตำแหน่งตำแหน่งตรงนั้นว่าอะไรเอ่ยอ่า node of Ranvier นะคะ และก็ส่วนสำคัญเลยก็คือส่วนที่เป็นส่วนปลายของ axon เราเรียกตรงนี้ว่าส่วนของ axon terminal นะคะ นี่เป็นการทบทวนเนาะนะคะ ทีนี้นักเรียนดูเนาะจากภาพนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการนำกระแสประสาทนะคะ ว่าเซลล์ประสาทหนึ่งเซลล์เนี่ยเนาะสามารถนำกระแสประสาทได้ยังไงบ้างนะคะ จากตัวอย่างภาพนี้ให้นักเรียนดูลูกศรที่เป็นลูกศรสีแดงนะคะตำแหน่งที่เป็นลูกศรสีแดงตรงนี้นะคะ อ่ามีการบอกว่าไงนะคะ บอกว่า signaling direction นะคะ signaling direction ก็คือเป็นการส่งกระแสประสาทหรือการส่งสัญญาณเนี่ยในในทางตรง ในที่นี้เราจะเห็นว่าจุดแรกที่มีการรับสัญญาณของกระแสประสาทเลยก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นเดนไดรต์นะคะ ถามว่าลักษณะของเซลล์ประสาทแบบนี้นะคะ เป็นเซลล์ประสาทแบบไหน ตอบในใจ <laughs> โอเคนะคะ เป็นแบบ multipolar neuron นะคะ เป็นแบบเซลล์ประสาทหลายเซลล์นะคะ multipolar neuron อ่ะ เซลล์ประสาทมีการรับสัญญาณประสาทมานะคะ signaling direction เนี่ยรับสัญญาณประสาทมา เพื่อเข้าสู่ส่วนที่เป็นตัว cell body นะคะ cell body ก็จะเป็นการคำนวณประมวลผลว่านะคะ กระแสประสาทตรงเนี้ยนะคะ จะต้องส่งต่อไปไหนหรือทำงานอย่างไร ก็ส่งไปอย่างรวดเร็วนะคะ ทิศทางที่มีการส่งมาจาก cell body แน่นอน ส่งไปที่ใคร ก็ส่งไปที่ axon เหตุการณ์สำคัญที่ axon ก็จะเป็นการส่งกระแสประสาทเห็นเห็นไหมคะ ส่งกระแสประสาทไปเรื่อยๆเนี่ยตามตามตามเลเซอร์ที่ครูให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ส่งกระแสประสาทไปเรื่อยๆนะคะ ในการส่งกระแสประสาทไปเรื่อยๆใน axon ตรงนี้แหละที่เหตุการณ์ที่เราจะพูดวันนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญนะคะ ก็คือมันจะแยกเป็นด้วยกันสองส่วนนะคะ เนื่องจากว่าโครงสร้างของ axon มีด้วยกันสองลักษณะที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือนะคะตำแหน่งที่มีตำแหน่งของ axon ที่ไม่มีไมลินหุ้มนะคะ ในหัวข้อแรกก็คือตำแหน่งที่เป็น node of Ranvier นะคะ กับการนำกระแสประสาทในส่วนที่มีไมลินหุ้มสองส่วนนี้จะเป็นการส่งกระแสประสาทที่แตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าเราเข้าใจในส่วนใดส่วนหนึ่งแล้ว เราก็สามารถเชื่อมโยงไปยังส่วนถัดไปได้นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเห็นภาพรวมก่อนเนาะ signaling direction มาเข้าสู่ส่วนของ cell body นะคะ หลังจากนั้น cell body ก็จะเป็นการประมวลผลว่ากระแสประสาทจะต้องต้องส่งต่อไปที่ไหนนะคะ แน่นอนมันก็ส่งมาที่อะไรคะ axon นะคะ axon ก็มีการรับกระแสประสาทส่งต่อมาเรื่อยๆนะคะ เป็นช่วงๆเนาะ แยกเป็นการสองส่วนนะคะ พอส่งไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ กระแสประสาทจะถูกส่งมายังส่วนปลายของ axon หรือ axon terminal นะคะ เพื่อที่จะให้อะไรเอ่ย เพื่อจะให้เซลล์เซลล์ประสาทตัวถัดไปเนี่ยรับกระแสประสาทที่ในลักษณะที่เป็นในโครงสร้างที่เป็นสารสื่อประสาทนะคะ เป็น chemical นะคะ ผ่านที่ส่วนที่เป็นปลายของ axon ไปบริเวณนี้นะคะ เพื่อจะส่งต่อไปเซลล์ประสาทตัวถัดไป เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นส่งต่อไปเรื่อยๆในลักษณะนี้นะคะ นี่คือเหตุการณ์สำคัญอ่ะดังนั้นเราจะมาดูด้วยกันสองส่วนก่อนนะคะ ในเรื่องของการนำกระแสประสาทที่ไม่มีใยไม่มีเยื่อไมลินหุ้มก่อน ก็คือส่วนที่เป็นบริเวณ node of Ranvier นะคะ แล้วก็การนำกระแสประสาทในส่วนที่มีไมลินหุ้มก็จะเป็นในเรื่องถัดไป นักเรียนเปิดหนังสือในหน้า สิบแปด ประกอบไปด้วยเลยนะคะ ถ้าเราเปิดหนังสือในที่เราเห็นชัดเจนนะ ก็จะเป็นในเรื่องของภาพที่บริเวณของใยประสาทเนาะที่แสดงเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยการส่งกระแสประสาทบริเวณที่ ไม่มีไมลินหุ้มเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนภาพนี้คืออะไรในสไลด์นะคะ ภาพนี้ในสไลด์จะเป็นภาพที่ครูต้องการให้นักเรียนทบทวนเนาะว่า ภายหลังจากที่เซลล์ประสาทได้รับการกระตุ้นนะคะ ได้รับการกระตุ้นจาก สิ่งเร้าต่างๆเนี่ยนะคะ ให้มีการกระตุ้นเพื่อจะให้เป็นการประมวลผลแล้วแล้วก็มีการส่งกระแสประสาทไปเนี่ยนะคะ สิ่งเร้าทำให้เกิดกระแสประสาทจากจุดนั้นนะคะ ส่งไปยังบริเวณใกล้เคียงส่งต่อไปเรื่อยๆ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงของค่าศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์ประสาทนะคะ เป็นระยะต่างๆ เห็นไหมเอ่ยจำได้ไหมคะ เป็นระยะต่างๆ หมายเลขหนึ่งสองสามสี่อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของการเกิดกระแสประสาทหรือ action potential ภายในเซลล์ประสาทด้วยกันทั้งหมด ห้า ระยะใช่ไหมคะ ในการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแหละทำให้ค่าความต่างศักย์ของกระแสประสาทมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสามารถวัดได้ใช่ไหมคะ โดยด้วยเครื่องโวลต์มิเตอร์ใช่ไหมคะ มีค่าศักย์ไฟฟ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในระยะต่างๆ ลบเจ็ดสิบไปเป็นเท่าไหร่คะ บวกสามสิบลบลงมา เลยลบเจ็ดสิบไปนิดนึงจนเข้าสู่ระยะ threshold แล้วก็เพื่อกลับเข้าสู่ในระยะพักอีกครั้งนะคะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เมื่อไหร่กระแสประสาทในเซลล์ประสาทมีการสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสประสาทเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นถัดมา กระแสประสาทหรือการส่งกระแสประสาทเกิดขึ้นนะคะอ่านักเรียนดูภาพนี้เนาะเป็นภาพที่ครูตั้งใจเอามาให้ดู ซึ่งพยายามหาภาพที่มันใกล้เคียงกับในหนังสือมากที่สุดนะคะ เป็นเซลล์ประสาทบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้ม เราเรียกว่า unmyelinated axon นะคะ การส่งกระแสประสาทในลักษณะที่บริเวณที่ไม่มีไมลินหุ้มนะคะ มีการศึกษาว่าเป็นการส่งแบบ continuous conduction นะคะ continuous แปลว่าอะไรนะคะ continuous แปลว่าต่อเนื่องเหมือนเวลานักเรียนดูซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยการ์ตูนเนี่ยมันจะมีคำลงท้ายของตอนสุดท้ายว่าอะไร to be continue อย่างเงี้ย continuous ก็เป็นการต่อเนื่องไปนะคะ conduction แปลว่าการนำนะคะอ่าจากสไลด์นี้สิ่งที่ครูต้องการให้นักเรียนเห็นคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนดูเนาะว่าส่วนที่เป็นบริเวณของเซลล์ประสาทนะคะ มีการเอ่อซูมให้เห็นว่าบริเวณส่วนที่เป็นเอ็กซอนตรงนี้นะคะ จะมีการส่งของกระแสประสาทไปเป็นจุดๆแบบนี้เป็นระยะระยะหนึ่ง สอง สามนะคะ เหมือนกันเลยกับตัวอย่างในหนังสือนะคะ ในขณะที่ภาพตรงนี้ก็จะเป็นตัวของเอ่อภายในเซลล์ประสาทที่เป็นเอ็กซอนทั้งหมดเลยนะคะ ว่าแต่ละตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะอ่าเราดูเนาะการส่งกระแสประสาทภายในบริเวณเอ็กซอนที่ไม่มีไมลินหุ้มหรือเป็น unmyelinated axon นะคะ ซึ่งเป็น continuous conduction เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในระยะแรกเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเกิดการนำกระแสประสาทจากจุดเริ่มต้นนะคะ จากจุดเริ่มต้นเมื่อมีการกระตุ้นก็คือเกิดการ action potential เกิดขึ้นคำว่า action potential เกิดขึ้นคือแน่นอนเป็นการเปิดปิดของประตูโซเดียมกับโพแทสเซียมใช่ไหมคะ โซเดียมที่มันอยู่ข้างนอกเข้าสู่ข้างในใช่ไหมเอ่ย เริ่มเข้าสู่ข้างในทำให้เกิดค่าความต่างศักย์จากเป็นลบแล้วก็เพิ่มเป็นเพิ่มเป็นบวกในระยะแรกเห็นไหมคะ ที่บริเวณนี้นะคะนี่คือหมายเลขหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมายเลขหนึ่งจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการส่งของกระแสประสาทตำแหน่งที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนเห็นไหมคะถามว่าในช่วงสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแต่ละระยะเลยเริ่มแต่ resting จนจบ resting รอบหนึ่งแล้วก็ไปไปไปจบที่ resting รอบหนึ่งเมื่อตำแหน่งนี้มีการเปลี่ยนตำแหน่งถัดไปก็จะมีการเริ่มต้นทันทีนึกออกไหมคะว่าเออมันจะเป็นการส่งแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในแต่ละตำแหน่ง พอตำแหน่งนี้มีการเปลี่ยน action potential ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มเป็นการเปลี่ยนค่าความต่างศักย์ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นจุดๆเนาะ คำอธิบายตรงนี้ก็คือว่าอะไรนะคะ คือว่านะคะกระแสประสาทที่อยู่บริเวณนี้นะคะ จะเป็นการกระตุ้นจากส่วนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สุดถูกส่งต่อไปส่วนที่สองส่วนที่สามเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ประสาทนะคะ เซลล์จุดใหม่เนี่ยในขณะที่จุดเดิมเนี่ยก็จะเริ่มกลับเข้าสู่ เข้าสู่ระยะเดิมนะคะ แล้วก็เกิดการเหนี่ยวนำส่งกันต่อไปเรื่อยๆ จากตำแหน่งที่หนึ่งบริเวณนี้นะคะ ส่งไปยังตำแหน่งที่สองนะคะ ส่งไปยังตำแหน่งที่สามจนสามารถส่งต่อไปที่บริเวณส่วนปลายของเอ็กซอนได้นั่นเองนะคะ เป็นการส่งต่อแบบต่อเนื่องนะคะ เราจะเห็นว่าในระยะที่สามเนี่ยเห็นไหมคะว่าโซเดียมที่มีการเปลี่ยนแปลงในระยะแรกเนี่ยนะคะ เริ่มมีการเคลื่อนมาสู่ส่วนตรงกลางของใยประสาทนะคะ แล้วก็สามารถเคลื่อนต่อไปได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าบริเวณพื้นที่สีฟ้ากับพื้นที่สีเขียว แล้วก็พื้นที่สีแดงบริเวณนี้ทั้งสามส่วนตรงนี้มีค่าความต่างศักย์ของกระแสประสาทเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เป็นการส่งต่อจากจุดหนึ่งไปยังจุดสองไปจุดสามส่งกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นแบบ continuous conduction ก็คือทิศทางของการส่งก็จะเป็นแบบทิศทางเดียว จากซ้ายไปขวาอย่างเดียว ไม่มีการสวนทางกันใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้คือส่วนสำคัญนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ชัดว่า ภายในตอนตรงนี้นะคะ มันสามารถส่งไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ action potential ก็จะเกิดกันไปเป็นจุดๆไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงส่วนปลายของ
จบกันไปแล้วนะคะในส่วนของการนำกระแสประสาทในบริเวณที่หนึ่งก็คือบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้มเนาะเป็นแบบการส่งเป็นจุดๆไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนไปถึงส่วนปลายของเอ็กซอนนะคะทีนี้มาดูในหัวข้อที่สองแต่ก่อนจะไปในหัวข้อที่สองในการในเรื่องของการนำกระแสประสาทบริเวณที่ มีเยื่อไมลินหุ้มเนี่ยนะคะครูขอย้ำในส่วนนี้ก่อนอีกนิดนึงนะคะเป็นการทบทวนเนาะโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยส่วนที่มีไมลินหุ้มกับส่วนที่ไม่มีไมลินหุ้มสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเดิมก็คือคำว่าเยื่อไมลินนะคะ myelin sheath หรือเยื่อไมลินเนี่ยนะคะคืออะไรนะคะคือส่วนที่เป็นเปลือกทำหน้าที่เป็นส่วนของเปลือกเปลือกคือตรงไหนอยู่ข้างนอกนะคะส่วนที่เป็นเปลือกหุ้มส่วนที่เป็นบริเวณใยประสาทเอาไว้นะคะซึ่งเป็นสารจำพวกอะไรคะลิพิดสารจำพวกลิพิดก็คือสารจำพวกไขไขมันทีนี้พอพอเราอ่านแล้วเราเจอแล้วว่ามันเป็นสารจำพวกไขมันสิ่งที่เราต้องคิดต่อว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นจำพวกไขมันนะคะภายในเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญซึ่งประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นเซลล์อะไรคะเซลล์ชวานหน้าที่ของเซลล์ชวานคือทำที่เป็นเซลล์อะไรเอ่ยเซลล์ค้ำจุนนะคะเซลล์ค้ำจุนคือใครเซลล์ค้ำจุนเปรียบเสมือนแกนกลางใช่ไหมคะแกนกลางเพื่อทำให้เยื่อประสาทเหล่านี้สามารถค้ำจุนหรือคงรูปอยู่ได้เนาะอ่าทีนี้นะคะบริเวณของเซลล์ประสาทที่เป็นเยื่อหุ้มของเซลล์ประสาทเนี่ยก็จะเป็นเซลล์ชวาน จะมีส่วนที่ไม่มีเซลล์ชวานอยู่ด้วยนะคะเราเรียกบริเวณส่วนที่ไม่มีเซลล์ชวานตรงนั้นเราเรียกว่า node of Ranvier เพราะดูภาพนี้นะคะ ภาพเจ้าก้อนสีม่วงที่เราเห็นกันเป็นช่วงๆตรงนี้คือภาพของตัดมาจากบริเวณของเอ็กซอนใช่ไหมคะตรงกลางตรงนี้สีเหลืองคือเอ็กซอนตรงที่มันอยู่แกนกลางข้างในนะคะและสีฟ้าๆที่เป็นก้อนๆก็คือเยื่อของเยื่อไมลินนะคะเยื่อไมลินที่หุ้มบริเวณเอ็กซอนเอาไว้นะคะหรือ myelin sheath ลักษณะโครงสร้างของ myelin sheath ที่หุ้มเอ็กซอนตรงนี้ข้างในถ้าครูเคยเล่าไปแล้วเนาะว่ามีลักษณะคล้ายกันกับขนมเค้กโรลที่พอเราตัดตามขวางเนี่ยข้างในก็จะเป็นชั้นของครีมกับชั้นของขนมเค้กเนี่ยเรียงตัวสลับกันเป็นชั้นๆลักษณะภายใน ไมลินเอ่อภายในเอ็กซอนที่มีไมลินหุ้มก็เป็นในลักษณะเดียวกันตรงนี้นะคะเป็นไมลินหุ้มตรงนี้ในลักษณะเดียวกันนะคะซึ่งข้างในตรงนี้เป็นเซลล์เป็นเป็นเยื่อไมลินหุ้มเป็นชั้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 นและก็ประกอบไปด้วยเซลล์ชวานนะคะในแต่ละไมลินหุ้มก็จะมีหนึ่งเซลล์ชวานเป็นเซลล์ชวานไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะเราเรียกว่า บริเวณที่เป็น sheath of Schwann cell ก็จะมีส่วนที่เป็น sheath of Schwann cell ด้วยดังนั้นโครงสร้างของเซลล์ประสาทเยื่อหุ้มของเซลล์ประสาทก็จะมีทั้งส่วนที่มีไมลินหุ้มนะคะเราเรียกบริเวณนั้นว่า myelinated axon นะคะ myelinated axon กับส่วนที่ไม่มีไมลินหุ้มนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อของมันอยู่แล้วเราเรียกว่า node of Ranvier แต่อีกชื่อหนึ่งก็คือ non myelinated axon non ที่แปลว่าไม่ นั่นเองอ่านี่เป็นการทบทวนเพื่อจะเข้าเรื่องถัดไปในเรื่องของการนำกระแสประสาทในรูปแบบที่สองกระแสประสาทในรูปแบบที่สองอย่างที่เรา รู้กันไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการนำกระแสประสาทในรูปแบบที่ไม่มี ไมลินหุ้มนะคะการนำกระแสประสาทในรูปแบบที่สองจะเป็นการนำกระแสในส่วนของบริเวณที่มีไมลินหุ้มก็คือส่วนที่มีเนื้อไขมันอะพันเอาไว้อยู่ใช่ไหมคะพันเอาไว้ส่วนที่เป็นแกนของเอ็กซอนเอาไว้ภาพนี้ครูต้องการให้นักเรียนดูอะไรนะคะต้องการให้นักเรียนเห็นว่าโครงสร้างของเซลล์ประสาทอ่ะทวนกันบ่อยๆนะคะโครงสร้างของเซลล์ประสาทที่มี cell body เมื่อรับ signaling ไปแล้วนะคะการส่งกระแสประสาทก็จะเป็นเป็นเป็นในในลักษณะสองบริเวณแบบนี้นะคะบริเวณที่หนึ่งก็จะเป็นการรับกระแสประสาทหรือการส่งเอ่อการรับของกระแสประสาทจากส่วนของ cell body ซึ่งเพื่อจะส่งต่อไปยังเอ็กซอนนะคะ บริเวณที่หนึ่งจะเป็นบริเวณที่มี อะไรคะไมลินหุ้มเห็นไหมคะเนี่ยที่ก้อนสีฟ้าก็คือบริเวณที่มีไมลินหุ้มเป็นบริเวณที่เป็นเซลล์ชวานนะคะกับบริเวณที่สองคือบริเวณที่ไม่มีไมลินหุ้มซึ่งหัวข้อที่หนึ่งเราเรียนไปแล้วนะว่าในลักษณะของการที่การส่งในส่วนที่เป็นไม่มีบริเวณไมลินหุ้มเนี่ยจะเป็นการส่งที่เป็นแบบส่งแบบต่อเนื่องก็คือแบบ continuous conduction เป็นแบบต่อเนื่องกันไปนะคะในขณะที่การส่งของกระแสประสาทแบบไม่มีแบบมีไมลินหุ้มจะเป็นยังไงคำถามคือนะคะกระแสประสาทที่เกิดขึ้นณสองบริเวณเนี้ยก็คือแบบ บริเวณที่มีไมลินหุ้มกับไม่มีไมลิน หลังจากที่เราทำความเข้าใจโครงสร้างของเยื่อหุ้มเอ็กซอนไปแล้วนะว่ามันมีสองบริเวณก็คือบริเวณที่มีไมลินหุ้มกับบริเวณที่ไม่มีไมลินหุ้มลักษณะการส่งกระแสประสาทก็ย่อมแตกต่างกันนะคะการส่งกระแสประสาทบริเวณที่ไม่มีไมลินหุ้มหรือบริเวณ node of Ranvier ก็จะเป็นการส่งแบบจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเป็นจุดๆนะคะต่อเนื่องกันไปนะคะในลักษณะที่ต่อเนื่องกันไปเลยเนาะในขณะที่การส่งแบบ การส่งกระแสประสาทบริเวณที่มีเยื่อไมลินหุ้มนะคะนักเรียนเปิดหนังสือหน้าสิบเก้าประกอบไปด้วยเนาะตัวนี้ครูจะขอพูดถึงในการส่งกระแสประสาทแบบที่มีเยื่อไมลินหุ้มหรือ myelinated axon นะคะ myelinated axon จะเป็นการโฟกัสตรงเอ็กซอนเหมือนกันแต่เป็นการโฟกัสว่ามันมีการส่งกระแสประสาทได้อย่างไร จากการศึกษาพบว่าบริเวณที่เอ็กซอนที่มีเยื่อไมลินหุ้มเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเยื่อไมลินมีคุณสมบัติเป็นสารจำพวกไขมัน ถามว่าทำไมถึงเป็นไขมันอ่าเมื่อกี้ครูถามไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ถามว่าทำไมเป็นไขมันนะคะ คุณสมบัติของไขมันก็คือมีคุณสมบัติเป็นฉนวนป้องกันใช่ไหมคะ ป้องกันประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าตรงไหน ประจุไฟฟ้าภายในเยื่อหุ้มของเซลล์ประสาทบริเวณนี้นะคะ ที่ป้องกันไม่ให้เยื่อหุ้มของเซลล์ประสาทเนี่ยจากข้างในออกไปข้างนอกและเช่นและแน่นอนเช่นเดียวกันตรงกันข้ามป้องกันไม่ให้กระแสประสาทจากข้างนอกเนี่ยเข้าสู่ข้างในได้ด้วย พอมันมีคุณสมบัติแบบนี้มันก็เลยส่งผลทำให้อะไรเอ่ยการเปลี่ยนแปลงของค่าความต่างศักย์ของกระแสประสาทบริเวณที่มีเยื่อไมลินตรงนี้ไม่เกิดขึ้นเอาพูดง่ายๆก็คือตรงที่มีเยื่อไมลินหุ้มตรงนี้จะไม่เกิด action potential เกิดขึ้นนั่นเอง พอไม่มี action potential เกิดขึ้นทำให้อะไรเอ่ยส่งผลให้การนำของกระแสประสาทบริเวณที่มีไมลินหุ้มเนี่ยนะคะก็จะเกิดขึ้นแค่จุดเดียวของมันตรงนั้นอะจุดแค่ที่เป็น node of Ranvier จุดที่หนึ่งนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรอ่านักเรียนดูภาพในสไลด์กับภาพในหนังสือประกอบไปด้วยนะคะในหนังสือเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนเนาะพื้นที่ที่เป็นบริเวณสีม่วงกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีม่วงก็คือพื้นที่ของเยื่อไมลินนะคะสีเหลืองตรงนั้นคือพื้นที่ของเอ็กซอนแล้วให้นักเรียนเห็นชัดเจนเนาะว่าข้างในที่เป็นบวกก็คือแสดงให้เห็นถึงการมีโซเดียมนะคะเออแล้วก็ข้างนอกที่เป็นลบก็คือแสดงให้เห็นถึงมีอะไรคะโพแทสเซียมนั่นเองนะคะเหตุการณ์สำคัญเกิดอะไรขึ้นนะคะการเกิด action potential พบแล้วว่าจะเกิดเฉพาะบริเวณที่มี node of Ranvier นะคะเกิดเฉพาะบริเวณที่เป็นที่มี node of Ranvier เกิดขึ้นซึ่งตรงตำแหน่งที่เป็น node of Ranvier ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่มีช่องโซเดียมใช่ไหมคะเป็นช่องโซเดียมที่มีประตูเราก็ต้องจินตนาการตามไปถึงในเรื่องของช่องโซเดียมที่มีประตูว่าเฮ้ยช่องโซเดียมที่มีประตูพอมันมีแล้วหน้าที่ของช่องโซเดียมที่มีประตูมีไว้เพื่ออะไรเพื่อเปิดรับให้โซเดียมที่อยู่ข้างนอกเข้าสู่ข้างในใช่ไหมคะ เพื่อและอีกอันหนึ่งก็คือมีช่องโพแทสเซียมที่มีประตูเพื่อให้อะไรเอ่ยโพแทสเซียมที่อยู่ข้างในเนี่ยออกไปข้างนอกนะคะส่งผลให้อะไรเมื่อมีการเข้าการนำเข้านำออกของโซเดียมโพแทสเซียมตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มของกระแสประสาทเกิดจากระยะ resting เป็นระยะ depolarization ทีนี้เนี่ยพอมีการส่งหรือการนำเข้านำออกของโซเดียมโพแทสเซียมเกิดขึ้นเนี่ยนะคะโซเดียมก็จะเป็นการส่งของกระแสประสาทในระยะ depolarization เกิดการเคลื่อนที่เข้าของโซเดียมไอออนนะคะจากบริเวณของ node of Ranvier หนึ่งไปยัง node of Ranvier หนึ่งตัวถัดไปเรื่อยๆนะคะไปยังบริเวณถัดไปนะคะซึ่งในการลักษณะของการส่งจากจุดหนึ่งของ node of node of Ranvier หนึ่งไปยังอีก node of Ranvier หนึ่งแบบลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นการส่งแบบก้าวกระโดดเหมือนกระโดดจากหนึ่งไปจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะคะส่งผลให้ลักษณะของกระแสประสาทเนี่ยสามารถไปยังส่วนปลายของเอ็กซอนเนี่ยได้เร็วกว่าคำว่าเร็วกว่าในที่นี้คือเร็วกว่าใครเร็วกว่าโครงสร้างของไมลินที่ ไม่มีไมลินหุ้มเอ่อโครงสร้างของเซลล์เยื่อหุ้มของเซลล์ประสาทที่ไม่มีไมลินหุ้มนะคะอ่าดูภาพนี้ให้เห็นชัดๆเอาง่ายๆเลยก็คือเปรียบเสมือนอะไรนะคะเปรียบเสมือนว่า เรามีระยะทางอ่ะเดินพร้อมกันอ่ะนะคะมีระยะทางเดินพร้อมกันต้องการเดินจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งในขณะที่คนหนึ่งเดินธรรมดาเลยเดินก้าวทีละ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 จุดจุดจุดไปเรื่อยๆกับอีกคนหนึ่งกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยในระยะทางเท่ากันคนที่ถึงก่อนแน่นอนต้องเป็นใครก็ต้องเป็นคนที่กระโดดใช่ไหมคะลักษณะของการกระโดดก็คือเป็นการเปิดของช่องโซเดียมจากจุดหนึ่งที่บริเวณ node of Ranvier หนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งการส่งกระแสประสาทตำแหน่งที่เอ่อไม่มีเยื่อไมลินหุ้มเนี่ยนะคะก็เลยสามารถส่งไปได้เร็วกว่าคนที่กระโดดก็สามารถถึงที่หมายปลายทางได้เร็วกว่าคนที่เดินนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยจากข้อมูลตรงนี้ก็ จากข้อมูลของการศึกษาในบริเวณสองบริเวณที่มีการส่งของกระแสประสาทที่แตกต่างกันระหว่างบริเวณที่มีเยื่อไมลินหุ้มกับไม่มีเยื่อไมลินหุ้มเนี่ยนะคะนำมาสู่ข้อสรุปตรงนี้นะคะบอกว่ายังไงนะคะการเคลื่อนที่ของกระแสประสาทหรือการนำของกระแสประสาทส่งต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะจะไม่เกิดขึ้นถ้ากระตุ้นด้วยความแรงน้อยกว่าระดับหนึ่งถ้าคำว่าความแรงน้อยกว่าระดับหนึ่งคืออะไรคะน้อยกว่าความแรงที่ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าจะเกิดขึ้นได้นะคะถ้ากระตุ้นด้วยความแรงมากมากก็ทำให้เกิดกระแสประสาทเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะคะกระแสประสาทจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าเดิมเพราะว่าการเคลื่อนที่ของกระแสประสาทนั้นจะต้องใช้พลังงานภายในเซลล์นะคะอย่างที่เรารู้เพราะว่าต้องใช้พลังงานในรูปของ เอ ที พี นะคะไปทำให้ช่องประตูโซเดียมโพแทสเซียมมันเปิดออกได้ด้วยนะคะข้อสรุปตรงนั้นนำมาสู่ข้อสรุปสามข้อตรงนี้ด้วยนะคะว่าอะไรเอ่ยนะคะความเร็วของกระแสประสาทจะขึ้นอยู่กับหนึ่งเลยนะคะเยื่อไมลินนะคะถ้ามีก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมลินหุ้มนะคะขับรถในเส้นทางที่มีทางด่วนก็จะถึงกว่าถึงก่อนเส้นทางที่ไม่มีทางด่วนขับไปเรื่อยรถติดก็ต้องติดส่งไปไปเรื่อยนะคะในขณะที่อีกคันหนึ่งก็คือไปถึงที่หมายพร้อมกันเพราะว่าถึงที่หมายก่อนอ่ะเพราะว่ามีอะไรคะมีทางด่วนขึ้นทางด่วนได้เร็วกว่า ข้อที่สองบอกว่านะคะ Node of Ranvier นะคะ ยิ่งถ้าห่างมากกระแสประสาทก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วมากหมายความว่า ในตำแหน่งของ exon หนึ่ง exon นะคะ ถ้ามีเยื่อไมลินน้อยก็คือมี node of Ranvier มากอะนะคะ มี node มีตำแหน่งที่เป็นช่องว่างหรือ node of Ranvier มาก กระแสประสาทก็สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าส่งก้าวกระโดดได้ไกลกว่ากว่ามากนะคะและข้อที่สามเป็นการพูดถึงขนาดนะคะขนาดของเอ็กซอนบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางถ้ามีขนาดใหญ่ก็สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่านะคะเอ็กซอนที่มีขนาดใหญ่สามารถเคลื่อนที่ของกระแสประสาทได้เร็วกว่าเอ็กซอนที่มีขนาดเล็กนั่นเองนะคะอ่าโอเคสวัสดีค่ะ